เจ้าสิถ่ายข่อยแม่นบ่
ใช่
เจ้าสิมาถ่ายข่อยถ่ายคนงามติ
ถ่ายคนงาม
เลยอ่ะ ตื่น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 
สั่งเสื้อบ่อยจังเลยนะ
ข้าไม่ได้สั่งอันนี้ข้าข้าเล่นเกมมาได้
ไม่ใช่หรอก
ดูดิ ตื่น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  งาน
บายแล้ว
ส่งแค่นี้ละ
ทำไป บ๊ายบาย เจอกันตอนเย็นนะ
บาย
ไปเถอะ
บาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคนผมนัทครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมว่างนะครับ วันนี้ไม่ได้เปิดตัวกับกี้นะครับ เพราะว่า ตอนนี้กี้เขาไปทำงานครับ วันนี้เป็นวันหยุดของผมนะครับ ผมก็เลยขับรถมา ที่บ้านกี้ตอนกลางวันมากินข้าวกันนะฮะ แล้วตอนนี้กี้ปั่นจักรยานไปทำงานแล้วนะครับ ผมก็อยู่ที่บ้าน วันนี้ที่ผมจะทำก็คือ ผมจะทำของให้กี้นะครับ เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์นะ วันนี้ก็เหลืออีก เหลืออีกประมาณ ไม่กี่วันก็วันวาเลนไทน์แล้ว ก็เลยกะว่าจะทำของให้ แต่ว่าเคยซื้อดอกไม้ให้แล้ว และผลที่ได้ก็คือการที่เราซื้อดอกไม้มาใช่ไหมครับ ดอกไม้เนี่ยมันสวยจริง กี้ชอบจริง ผู้หญิงชอบจริง แต่ปัญหาของมันก็คือมันเหี่ยวครับ มันเก็บไว้ไม่ได้นาน มันแล้วมันก็มีประโยชน์แค่ความหวือหวาแค่ชั่วครู่ชั่วคราวในช่วงเวลาประทับใจนั้นๆนะ วันนี้ก็เลยกะ มา ทำของให้ ของก็แอบไปซื้อมาแล้ว ตอนที่คิดว่าจะทำของเนี่ย นึกย้อนไปถึงตอนเราแบบเด็กๆมอต้นนะ ของผมเนี่ย จะเป็นลูกอม ลูกอม Heartbeat อ่า ทีเนี้ย ผมก็เลยทำการซื้อลูกอม Heartbeat มาเลย สามร้อยเม็ด ลูกอม Heartbeat สามร้อยเม็ดนะฮะ มีสามสี มีสีชมพู สีแดง แล้วก็สีม่วงนะฮะ กี้ชอบสีม่วง สองสีแรกเนี่ยก็จะเป็นอารมณ์เหมือน อารมณ์เหมือนความรักนะ ก็จะเป็นอารมณ์แบบน่ารักน่ารัก แล้วก็สิ่งที่กี้ชอบอย่างต่อไปนั่นก็คือดอกทานตะวันฮะ แต่ว่าผมอ่ะไม่ได้ซื้อดอกไม้ให้เนื่องจากอย่างที่ผมบอกไปมันมันเหี่ยว พอให้ไปแล้วสักพักนึงมันเหี่ยว ผมเลยทำการซื้อเป็นกระปุก กระปุกดอกทานตะวันให้นะฮะ เป็นรูปเพ้นท์ดอกทานตะวันสามด้าน กระปุกเนี่ยใหญ่อยู่แข็งแรงเลย ผมกะว่าจะทำคอนเซ็ปต์ของผมเนี่ยคือการใส่ลูกอม Heartbeat ทั้งสามร้อยเม็ดเข้าไปในกระปุกนี้ แต่ผมจะไม่ได้ใส่ปกติ ผมจะเขียนคำอวยพรให้ วันวาเลนไทน์เนี่ยมันเป็นวันแห่งความรักถูกไหม แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องอวยแต่ความรักอย่างเดียว เราก็เขียนอวยพรได้ คอนเซ็ปต์ของขวดนี้ก็คือผมจะใส่ให้เต็มขวดเลยและทุกครั้งเนี่ยที่เขาหยิบไปกินเนี่ยเขาจะได้เห็นคำอวยพรของผมเรื่อยๆจะทำการเขียนคำอวยพรลงไปในนี้ด้วยสลับกับใส่ Heartbeat ลงไป เพื่อจะได้ให้กี้อ่านทุกครั้งนะฮะเวลาหยิบมากินก็หยิบเอ้าเจอคำอวยพรนัดเขียนให้อะไรอย่างนี้ในคอนเซ็ปต์ของผมสมุดมาแล้วมีกระดาษมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการเขียนคำอวยพรไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาตัดตัดแล้วค่อยมาม้วนใส่ลงไปพร้อมกับลูกอม Heartbeat เลย เดี๋ยวตอนเย็นเอาไปให้กี้กันดีกว่าครับไปกันเลย
เจ้าสิถ่ายข่อยแม่นบ่
ใช่
เจ้าสิมาถ่ายข่อยถ่ายคนงามติ
ไทยคนงาม
ปล่อยไปไหน
เมื่อกี้เส้นผมมันคาดหน้าไง
ก็ผมมันเยอะไง อย่างเงี้ย
เออ
ใครก็ติดกิฟไว้มันจะมาบัง
เป็นไรเนี่ย
ใช่เหมือนเหมือนมีคนรออยู่ที่บ้านมันก็จีใจแมวแมว วุ่นวุ่น
แมวหันหัน
วันนี้ข้าจะแบบถ่ายรูป เดินวิ่งในหมู่บ้านยังไงให้ได้รูป
เฮ้ย
คอยดูนะตอนนี้แสงมันยังไม่หมดใช่ป่ะ
เออ
ข้าจ้องไว้ละต้นไม้สองต้นในหมู่บ้าน
คือหลอกให้ข้าเดินตามมาแล้วก็มาถ่ายรูปให้อย่างเงี้ยเหรอ สามสองหนึ่ง
ให้ ให้อาริโต
เป็นคนญี่ปุ่นเหรอ
อาจิมะอาจิโต
เป็นคนเป็นคนญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ย
อาจ อาจิวะ
A few moments later.
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้แจ็คกี้จะพาผมไปซื้อบัวลอยแล้วนะฮะ
บัวลอยมันทำยากทำมาจากกะทิของไทย จะโดนไหมเนี่ย
อีกอีกไม่กี่วันนี้มันวันอะไรนะ
วันลอยกระทงหรือเปล่า
โอ้ย โอ้ย
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำตะนองเต็งตะลิ่งเราทางซ้ายชะ
น้ำตลอดเต็งตะลิ่งแล้วทางลายชายหญิง
อ๋อวังตกสิง มองเสียงเชียงโฉ
ดีเขาจะได้กลับบ้านเลย
เออ อ่ะอะไรวะ
<laughs> บัวลอยเจ้านี้อร่อยนะฮะเดี๋ยวกี้จะพาไปพาไปซื้อ
มันจะมีหลายไส้มากเลยเนาะ
เพราะว่ากี้เขาเลี้ยงอยู่แล้วครับตอนกลางวันเขายังไม่ได้ให้ตังค์ผม
นี่ทวงเงิน คนทวงเงินโอ้ย
ตืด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 
เตือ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 ไอไอคนตัดตายแล้วไอคนตัด
ตืดตืด ขอไฟเทคเลยค่ะตืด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 
<laughs> ไม่ใส่
ตืดตืด
ใส่ไม่เป็น <laughs> ต้องปิดไฟในรถก่อนนะฮะเดี๋ยวยังไงเราไปเจอไปไปดูดีกว่าว่าซื้อเสร็จแล้วเป็นไงดีกว่าเนาะ
ไปกัน เพราะตอนนี้แสง แสงมันจ้า
ใช่แต่มันจะไปอันตรายรถคันอื่นเขานะครับ
ไปเจอกันที่ร้านบัวลอย สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ถึงร้านบัวลอยปรินเอาไหม <laughs> ปรินปรินตอนนี้เราถึงร้านบัวลอยปริญญาแล้วนะคะดุกดิกดุกดิกดุกดิกติงตองอ่ะ สาขามินบุรีหทัยราษฎร์นะคะเป็นลาวาทะลัก เมนูแบบเยอะมาก ถึงแล้วไปกินกัน ไปกินกันเลย ไปกินกัน ซื้อเสร็จแล้วนะ
โชว์หน่อย
นี่ ซื้อเสร็จแล้วนะคะผมเดี๋ยวเราเอาไปกินที่บ้าน Let's go
เอารีบเดินไปไหนอ่ะ อ่ะเขาให้ของขวัญวันวาเลนไทน์
กินลูกอมไม่ได้ น่ารัก วาดเองปะเนี่ย
ไหนโชว์ตรงไฟดิ
ไม่มีอีกเหรอ
โอ
มีอีกห้รือเปล่า
หมดแล้วดูให้ดีก่อน
แน่ดอกไม้
นั่นไงดอกไม้ดอกทานตะวัน
มีเงินหรือเปล่า
เงินอะไร
เงินในเนี้ย บอกว่าจะเอาเงิน
<laughs> เงินอะไร ของขวัญวาเลนไทน์ใครเขาให้เงินกัน
ค่าว่ามันต้องมีแหละ
เนี่ยสมัยมต้นเนี่ยเขาให้กันนะเฮ้ยเองเองเท เช็คหมดเลยเหรอ
ใช่ถ้ามันต้องมีเงินเนี่ยนี่ข้าจะแกะดูเขียนอะไรไว้เนี่ย
โอ้ยตายหมดแล้วกะว่าให้หยิบวันละเม็ดสองเม็ดเทออกทั้งหมดแล้ว
ไม่พี่ ค่าค่าโพสต์ค่าแชร์ว่าข้าอยากได้แหวนทองไง แล้วเองก็บอกว่าได้ดิ
ไม่ใช่ โหเอ็งไม่ชอบหรอ
ชอบแต่เขาจะ
แต่เอ็งเอาคำอธิษฐานข้าออกมาหมดเลยนั้นน่ะข้ากะให้เอ็งหยิบเป็นปีๆนะเนี่ยค่อยๆเจอทีละอันน่ะ เอ็งเอาหยิบออกมาหมดตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ
เขาจะไปปี
ก็ค่อยอ่านไประยะเวลาก็เป็นปีกว่าจะหมดขวดเนี่ย
เป็นเบาหวานพอดีกินหมดเนี่ย
ก็ค่อยๆเจอ
เป็นเบาหวานพอดีกินหมด
ทีละใบดูมันแกะออกมาเท จะอ่านแกะออกมาเทหมดแล้ว
ไม่นึกว่ามีเงินอยู่ในนี้
โอ้แผนที่วางไว้ไปหมดแล้ว รอทั้งวันนั่งทำอยู่ตรงเนี้ยทั้งวัน
มันมีเสียงอะเหมือนเป็นแหวนเลยอะ แหวน
กะว่าให้มันหยิบมาทีละเม็ดสองเม็ดแล้วให้เจอใบที่เราเขียนอวยพรให้มันดันลื้อหมดตั้งแต่วันแรก
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าฐานะอะอวยพรอะไร
อ่านดังๆเลยนะ
นัทบอกว่าขอให้อยู่กับยายกล้วยไปนานๆนะ
อะไรยายกล้วย อะไรคือยายกล้วยวะ
ด้วยกัน
เออ ไหนดูดิ
มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับยายกล้วย นั่นแน่เซอร์ไพรส์น่ารักโอ้
อ้า ย ก็แบบกรุบกริบอ่ะอืม
อื ม หาทำ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืม อย่าลืม
เองต้องบอกกดข้าบอกไลค์
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด
ไลค์
กด
ไลค์
กระดิ่ง กด subscribe อย่าลืมกดไลค์กด
<laughs>
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งแล้วเราก็ปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งปิ้งอย่างเงี้ยติ๊งตังติ๊งตังอะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกด
ไลค์
กด
ไลค์ เอาลืม
subscribe ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืม
กด
กด
กด โอ้ย